วัน
บ
พะ
กา
ฤ
เจ
หัส หัส
ไอ
สับ
จับ
บอ
เบ
ดี
จี
ที่
เจ
ยี่ ยี่
เจ
สิบ
จับ
แปด
ใจ
มก
กา
กะ ลา คม
จับ
พอ
ปา
สอ
ตา
สอง
เต
พัน
ไป
ห้า
อา
ร้อย
ไก
หก
เต
สิบ
เกน
สี่
เจ
ชี้
เจ
แจง แจง
ใจ
ให้
อา
นัก นัก
ใจ
เรียน
เรียน
ควร
เพื่อ
ป
ไป
ฏิ
เดิน
บัติ
ไป
ตน
ตา
อย่าง อย่าง
ลง
ไร
ใจ
จึง
ใจ
จะ
ใจ
เป็น
ใจ
พล
เบ
ละ
จา
เมือง
เบีย
ดี
เจ
ใน
ใจ
ครอบ
เจ็บ
ครัว
เบีย
โรง
เต
เรียน
ใจ
และ
ตาม
และ
ไทย
ส
ใจ
ถาน
ใจ
ที่ ที่
ใจ
สา
ไทย
ทา
ตา
ลา
ตา
นะ
ใจ
เขียน
เรียน
ส
ก
รุป
เจ็บ
ลง
เจ
ใน
ใจ
สมุด
จีเบ
การ
ตา
ป
ไป
ฏิ
ใจ
บัติ
ไป
ตน
ตา
เป็น
ไป
พล พล
เบ
ละ
ตา
เมือง
เยีย
ดี
จี
ครอบครัว
เย
เมื่อ
เยีย
อยู่
อือ
ใน
ใจ
ครอบ
ตา
ครัว
ลา
เรา
ตา
อยู่
อือ
ใน
ใจ
ฐา
นา
นะ
ยา
นะ
ยา
ลูก
เอ
มี
บี
หน้า
จา
ที่
จี
ต้อง
เจ
เคา
หาง
รพ
เกน
เชื่อ
เฮีย
ฟัง
ใจ
พ่อ
เบ
แม่
ตา
มี มี
ปี
ความ
วา
กะ
จา
ตัญ
ใจ
ญู
ปื
และ
อา
ป
ไป
ฏิ ติ
จี
บัติ
ไป
ตน
เจ้า
ตาม
จาง
ข้อ
เออ
ตก
ตือ
ลง
จาง
ลง
อู
ของ
กา
ครอบ
ตา
ครอบ
ตา
ครัว
ลา
เช่น
นาง
ไม่
ไป
พูด
เบ
คำ
อา
หยาบ
ตา
ตื่น
กิม
นอน
ตา
แต่
จี
เช้า
อา
ขอ
อา
ขอ
กา
อะ
อา
นุ
เอ
ญาต
ยาง
พ่อ
เบ
แม่
ตา
ก่อน
ไก
ออก
จา
ไป
ใจ
ข้าง
ห้า
นอก
เจ